ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งอันสวนมะเขือเทศของเขาเจ้า หลายคัก เบิ่งสุดสายหูสายตาพุ้น หลายแฮง
Pensa quanti camion
มาเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลูกบักใหญ่ งามแฮง Grande, no? Se grande, è bella. ข้อยสิบ่ลักของเขาเจ้าบ่ สี่ห้าหน่วย สิลักของเขาเจ้า <laughs> สี่ห้าหน่วย
Guarda che puoi andare in mezzo lì.
หลายแฮง
Look, baby, you can walk in the middle.
สิ เบิ่ง
Don't touch, eh, or people look too bad.
Lo so. งามแฮง ปาด แถวนี้แม่นหมด หลายคักหลายแหน่ เบิ่ง มีแต่ลูกใหญ่ๆ งามแฮง ปาด
Arriva fino là in fondo a quelle piante là, eh.
นอนอือหลืออังล่างอยู่ เบิ่งหั่นนะ เบิ่งหั่นนะ มันหลุด มันหลุดออกมา เน่าก็มีเนาะ ตัวเน่าๆ ปาด งาม งามคัก เขาเจ้าคือบ่มาเก็บอีกเนาะ คันถ้าบ่มาเก็บก็สิเน่าเบิดแหละ อันโตสุกแล้วหั้นนะ สำหรับคลิปนี้ข้อยขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า